สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กับเกมยิงได้คนนี้เข้ากันอีกแล้วครับผมก็วันนี้มีอัปเดตใหม่เข้ามาอีเวนต์ใหม่อีกแล้วนะครับผมก็ จะเป็นอีเวนต์เรื่องนี้นะครับแพะดำคือใครกันนะก็น่าสนุกดีก็อ่านเรื่องแล้วเพลินดีนะครับผมก็กิจกรรมนี้เหมือนเดิมเกมเก็บของเล่นเก็บแต้มก็เคลียร์ด่านไปง่ายๆนะครับถ้าถามว่าเล่นโหมด hard ยังไงให้ผ่าน3ดาว ผมขอบอกเลยว่าง่ายมากนะครับก็แค่ ตั้งทีมและก็กด auto จบๆนะครับ ทีมที่ผมใช้ ซึ่งบอสเนี่ยเดี๋ยวบอกทีมที่ใช้ก่อนว่าจะใช้ทีมอะไรบ้างนะครับ บอสมันเป็นสีเขียวใช่ไหมซึ่งสีเขียวบอสมันแพ้มันเป็นสีเขียวซึ่งมันแพ้สีแดงเว้ย ผมก็เลยจัดทีมสีแดงไปตบมันนะครับซึ่งทีมสีแดงที่ผมใช้เนี่ยมีใครบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ผมจำได้เลยว่าผมใช้แบบ basic team มากแล้วก็กด auto ไปเลยคือแบบกด auto แบบเชิญเลยครับ bot เชิญทำหน้าที่ของคุณแล้วผมก็ได้3ดาวมาเลยนะครับผมตัวแรกที่ผมมีในทีมก็คือโซเนียนะครับตัวที่2ก็จะเป็น นายุตะนะครับผมตัว3จะเป็น มารุรุซัมเมอร์นะครับตัว4จะเป็นแพทริเซียซัมเมอร์นะครับผมแล้วก็ตัว5ก็จะเป็นนี่เลยลอเรต้าก็เนี่ย5ตัวเนี้ยผมจัดปุ๊บเอาไปเล่นกด auto แล้วผ่านมาเลยนะครับผมไม่ซีเรียสอะไรเลยนะคือแบบง่ายมากแค่กด auto ก็ผ่านแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีมารุรุซัมเมอร์แพทริเซียซัมเมอร์หรือลอเรต้าหรือนายุตะเนี่ยก็ ไปหาตัวละครทำ damage สีแดงตัวอื่นมาแทนก็ได้นะครับผมอย่างเช่นตัวละคร2ดาวเนี่ยอย่างลีอากับไอชาเนี่ยลีอากับไอชา2ตัวนี้นะครับเป็นตัวละครทำ damage แบบสถานะเว้ย ถ้าผมจำไม่ผิดลีอาเนี่ยน่าจะทำ damage แบบติด bleed ป่ะใช่ไหม ใช่ติด ลีอาจะทำ damage ติด bleed ได้นะครับผมก็ปั้นมาใช้งานได้นะครับแล้วก็ไอชา เนี่ยทำ damage เป็นความเสียหาย burning นะครับผมหรือเผาไหม้นั่นเองก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าไม่มีตัวละคร3ดาวใช้ก็ใช้ตัวนี้มาแทนได้นะครับ แล้วก็ตัวละครที่มันแนะนำในอีเวนต์นี้อีกนะครับผมที่มันบอกว่าได้ boost เพิ่มอ่ะ เนี่ยตามนี้เลยปั้นมาใช้งานแทนกันได้นะครับผมก็ไม่ได้แย่ตามไม่ได้แย่เลยนะก็วันนี้เราจะเปิดหาตัวละครตัวหนึ่งกันนะครับผมที่เพิ่งเข้าตัวกาชามาแล้วก็เป็นตัวละครที่ได้ buff จากอีเวนต์นี้ด้วยนะครับผม มา นั่นคือตัวนี้เลยนะครับกับนี่เลยนะครับผมกับซาร่านะครับจะเปิดหาเธอกันเธอเก่งไหมนะครับอ่าน skill ดีกว่า skill แรกนะครับผมทำให้ damage ป้องกันเวทของศัตรูลดลง 25% 2 turn เจ๋งลดเกราะป้องกันธาตุเวทสุดยอดมากนะครับ skill 2นะครับผมทำให้ศัตรูติดเผาไหม้แล้วก็ลดเกราะป้องกันเวทอีกต่างหากนะครับผมอันนี้ไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์นะอันนี้เป็นหน่วยนะครับผมก็ ใช้ได้กดไลค์ให้เลยนะครับ skill 3นะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ย ไม่สามารถใช้ skill หนึ่งได้เป็นระยะเวลา1 turn นะครับ
ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมแปลผิดไม่ใช่มันไม่ได้บอกว่าบล็อก skill หนึ่งนะครับผมมันคือบล็อกการ์ด skill ทุกใบเว้ยที่ไม่ใช่ ulti ulti ยังใช้ได้อยู่แต่การ์ด skill ทุกใบคือใช้ไม่ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ
ก็ตัวนี้สามารถเอาไปใช้ใน PVP ได้นะครับผมเพราะว่า PVP เนี่ยบางตัวละครนะครับผม skill หนึ่งมันจำเป็นมากในการใช้งานนะครับก็ถ้าเกิดว่าใบ้ไปนี่คือแบบอาจจะเล่นไม่ได้เลยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือตีหมู่เว้ย ตีหมู่เป็นแถวแนวนอนนะครับผมก็ถ้าตัวละครอยู่หน้าปกติตัวอยู่หน้าก็จะเป็นแค่แท้งแหละ ดังนั้นถ้าเราจะไปใช้ใน PVP ก็ใบ้แค่แท้งตัวเดียวแถวหน้าก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับผมก็ เอาไปเล่นเอาไว้เล่นแค่ด่านอีเวนต์ก็พอแล้วนะครับไม่ต้องเอาไปเล่น PVP หรอก PVP มันใช้งานยากนะฮะไม่ก็เอาไปเล่นเคลียร์ด่านต่างๆก็ได้แบบเคลียร์ด่านที่มันมีมอนยืนแถวหน้าเยอะๆนะครับผมประมาณนี้ก็น่าจะช่วยงานได้เยอะเลยนะครับกับซาร่า แล้วก็มีคู่หูตัวใหม่นะครับผมกับแคนเดีย แคนเดียเนี่ยเก่งไหมมาอ่านดีกว่า skill แรกนะครับผม สร้างความเสียหายเพิ่มเติม 8% นะครับ buff ให้กับวาคิวที่ติดตามเลยนะครับผม skill 2ก็คือทะลุผ่านนะครับได้รับสถานะทะลุผ่านซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าสถานะทะลุผ่านคืออะไรแต่ก็น่าจะประมาณว่า ถ้าสมมุติเพื่อนของเรา ตีได้เฉพาะแถวหน้าเนี่ยทะลุผ่านผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะสามารถไปตีแถวหลังได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ก็ ถ้าเปิดได้มาเดี๋ยวผมต้องมาลอง test ดูนะครับผมว่าความสามารถทะลุผ่านคืออะไรกันแน่นะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะอ่ะต่อไปนะครับผม skill พิเศษเนาะก็จะเป็น ทำ damage ใส่ศัตรูแถวนอนทั้งหมดนะครับผมเท่ากับพลังโจมตี 160% นะครับของวัตถุที่ติดตามมีโอกาส 24% จะใบ skill ปกติก็คือใบท่า1อีกต่างหากนะครับก็ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ skill สามารถใบ skill ศัตรูได้1ท่า skill 1ของศัตรูได้นะครับก็ ก็ดีก็ดี ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ใบการ์ด skill ปกติทั่วไป1 turn อ๋อบล็อกการ์ด skill ทั่วไปอ๋อไม่ใช่ใบ skill 1ใบทุกใบในมือเว้ยอันไหนไม่ใช่ ulti คือใบหมดเลยนะครับเอ้ยเจ๋งว่ะอันนี้เจ๋งจริง เอาไปใช้ใน PVP น่าลองมากนะครับมันจะได้ใบไปเลยนะครับตัวนั้นคือไม่ออก action ไม่ได้เลยนะ น่าสนใจว่ะแคนเดียก็ จะมาเปิดหากันในคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็เอาแม่งทั้งหมดนี่แหละทั้งตัวละครซาร่ากับแคนเดียจะเอาอ่ะมันของมันต้องมีนะครับผม เรามาดูคู่หู SR ข้างตู้ดีกว่านะครับผมอันนี้จะเป็นตัวละครของ แมทแฟงเนาะเพิ่มป้องกันกายภาพ 15% 0.40 skill 2คือหากถูกโจมตีจะมีโอกาส 13% ตีสวนกลับด้วย skill 1โอเคตัวเนี้ย เฮนรี่เมซ่าไอออลนะครับผมเพิ่มอัตรา critical 9.6% ความเสียหาย skill 1เพิ่มขึ้น 70% โอ้ดีว่ะ เฮ้ยอันนี้ดีนะเนี่ย เฮ้ยมองผมเผินอาจจะกากแต่ดีนะครับเพิ่มอัตราคี เอาไปใส่ให้นายุตะน่าจะ work มากแต่นายุตะผมมีไอตัว แต่นายุตะผมมีคู่หูอย่างรูเลอร์แล้วไงรูเลอร์มันก็ดีนะครับผมก็ไม่ได้แย่นะเพราะว่ารูเลอร์มันก็คล้ายๆกันแต่ดีกว่า เออว่ะเอ้ยก็ดีก็ดีก็ดีคู่หู SR ข้างตู้ครั้งนี้ถือว่าดีนะครับน่าจะใช้งานได้อยู่นะครับผม น่าลองใช้เนาะก็มาเปิดหาซาร่าก่อนแล้วกันนะครับผมค่อยมาเปิดหาแคนเดียเนาะประมาณนี้ไป multi แรกนะครับผมหวังว่าในคลิปนี้เราจะไม่ล่อการันตี ขอแค่นี้พอนะครับ ไป โอเค multi แรกผ่านไปนะครับผม ผมขอได้ไหม Fake Out อะ จริงอยากเห็นผมอยากเห็นว่า Fake Out เป็นยังไงผมยังไม่เคยเห็นในเกมนี้เลยนะว่ามันคือมันจะเป็นรูปแบบไหนนะครับคืออยากเห็นถ้าเป็นไปได้คือออกให้มาดูออกให้ผมดูหน่อย ผมอยากเห็นจริงๆว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ multi 2เนาะ ออกเลยเปล่าซาร่าออกเลยเปล่า ออกเลยเปล่า โอเคไม่เป็นไร เรายังมีตั๋วฟรีอยู่นะครับผมก็ไม่รู้นะว่าจะเข้าเพชรเท่าไหร่แต่ก็ไม่น่าเยอะหรอกคือ มา กี่ทองเลย1ทอง ทองเดียวอีกแล้วนะครับจังหวะนี้ ไม่เป็นไร มาไปกันต่อนะครับผม multi ที่3นะครับซาร่า ออกได้แล้วจริงๆออกได้แล้วนะครับ โอ้โห แหม ฟ้า3 multi ช่วงนี้เป็นไรก็ไม่รู้นะกับเกม Yggdra Chronicle เนี่ย เกลือบ่อยเหลือเกินนะครับ multi ที่4นะครับผมเสียเพชรแล้วนะไป โอ้โห การันตีอยู่ไม่ไกลกูบอกเลยผ่านมาครึ่งทางแล้วการันตีอยู่ไม่ไกล และทรงอย่างนี้ด้วยนะครับ โดทรงแปลกๆ โอ้โหทองเดียว และเป็นอะไรกับ1ทองวะเนี่ยกูถามจริงทองเดียวเยอะมากนะฮะช่วงนี้ โอ้โห multi ที่5นะครับผม แหลกๆค้างๆอย่างนี้ใช่ไหมบอกที โอ้โห Come on man why you so deep อะ ทำไมลึกจังอะ ถามจริงคุณพี่ลึกเกิน อู้3ทองนะได้อยู่ multi ที่6แล้วนะครับ ออกได้ยัง บางทีก็ลึกเกินนะบางทีอะ ขอร้องละ โอ้โหไม่การันตีจริงกูถามจริงการันตีอีกแล้วซีเรียสปะเนี่ยโอ้โหไม่เซ็งว่ะ3ทองโอเค3ทองนะฮะ โอ้โหไป multi 7นะครับจังหวะนี้ การันตีอยู่ไม่ไกลจริงๆไกลแค่เอื้อมอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย ขอร้อง7พอ โอเคการันตีชัวร์จังหวะเนี้ย ดูทรงแล้วกูไม่รอดชัวร์การันตีเรียบร้อยนะครับเอ้ยตายสิเกลือแล้วเหรอ2ทอง เดี๋ยวผมเปิดทีละซิงเกิลนะครับผมเพราะว่าอีก5ทีก็การันตี3ดาวแล้วเนาะขอทีละซิงเกิลจะได้ประหยัดเพชร จะได้ลุ้นกันไปเลยว่าออกไม่ออก ไปกันต่อนะครับทีละซิงเกิล จะออกหรือเปล่าลุ้นกันดีกว่า โอ้โหอีก3รอบจากนี้คือการันตีนะมึง อ่ะออกได้ยัง การันตีจริงๆนะอีก2รอบอะฮัลโหล มึงจะการันตีจริงๆใช่ไหมถามจริง จริงจังวะเนี่ย โอ้โหการันตีจริงว่ะ รอบต่อไปการันตี3ดาวแล้วนะครับผมท่านผู้ชม ก็ลุ้นกันนะครับว่าจะใช่ซาร่าหรือเปล่าเนาะขอให้มันจบแค่นี้พอเพราะผมไม่อยากเสียเพชรเยอะนะครับ ขอร้องออกเถอะ และค้างไง และ loading นานซะด้วย ใช่ไหมเอ่ย ซาร่าโอ้โหแม่งโหลดซะนานกูเสียวแล้วนะมึงหลุด rate ขึ้นมานี่คือไปต่อไม่เป็นเลยนะรู้ป่ะ ขอร้อง มา
バルキリー軍
yes
部長のサ
โอ้ ไม่รอดว่ะ
ご覧の通り
ยังดีที่ไม่หลุด
ですが、
rate ขอบคุณมากไม่เหมือนอาร์พิซัมเมอร์อาร์พิซัมเมอร์ลอกกูสลุด
活躍でき
rate ยับเลย รอดว่ะยังเราก็การันตีก็โอเค ได้มาแล้วครับผมกับซาร่านะโอเครอด อ่ะมาต่อกันที่ตู้คู่หูนะครับผมกับแคนเดียนะก็มา multi แรกแคนเดียอย่าทำให้ฉันผิดหวังนะนาย ไป เฮ้ย ให้มันได้อย่างนี้สิวะโอ้โหสุดยอดว่ะ ตู้คู่หูมันดีอย่างนี้นี่เองโอ้โห โห look at that look at that ดูนี่สิ happy happy life มากตอนนี้ มีความสุขแล้ว <laughs> ผมมีความสุขมากตอนนี้ แต่อยากได้คู่หู SR เพิ่มมาดิเพราะว่าคู่หู SR มันน่าสนใจมากเลยนะครับผมแล้วก็คู่หู SR พวกนี้เนี่ย มันจะเอาเข้าตู้ธรรมดาหรือเออเอาเข้า เอาเข้านะแต่มันน่าจะนานหน่อยอะดิไม่รู้นะหรือเปิดรีบเปิดตอนนี้เลยดีวะเพราะว่าอัตราออกมันตั้งมันเยอะนะเว้ย ใช่อัตราออกมันเยอะมากนะครับและอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเก็บโลได้ด้วยนะครับเปิดต่อดีกว่าเพราะผมอยากได้คู่หู2ตัวนี้เพิ่มนะครับผมที่เป็น SR เนาะเพราะว่าผมไม่อยากจะไปแบบเปิดเก็บเอาทีหลังเปิดตอนนี้เลยดีกว่านะครับอ่ะ ไป ขอคู่หู SR 2ตัวหมูป่าอะแล้วก็หุ่นยนต์ดำๆขอจริงๆอยากได้อันนี้อยากได้แบบส่วนตัวเลย 2.4% อะเยอะนะเว้ย โอ้โห ไม่เป็นไร ลุ้นกันนะครับว่าใช่ไหม หนึ่ง SR เองเหรอวะน้อยจังอะน้อยนะ ใช่ไหม ไม่หลุด rate ด้วยโอ้โหขนาดตัว SR กูยังหลุด rate คิดดูแล้วกัน ขอได้ไหมอ่ะจริงๆโอ้โหอยากได้นะเนี่ย จริงๆอยากได้ขอเหอะ ขอร้องออกให้หน่อยได้โปรดละจริงๆขออันนี้ขอแบบส่วนตัวเลยกูขอร้องอ่ะ 2.4% มันไม่ได้ยาก จริงมันไม่ได้ยากนี่เป็น SR เฉยๆขอเลยนะสองตัวเนี้ยขอให้ใช่นะเว้ย happy เหลือเกินกู แม้แต่คู่หู SR กูยังหลุด rate อ่ะที่ดู R1 ตัวโอเคหมามาแล้ว เหลือ Heavy Mesa Idol นะครับตัวนี้น่าสนใจมากอยากได้เอามาใช้อ่ะมันน่าจะได้ใช้งานนะครับผมตัวนี้ ขอร้องละจริง เนี่ย คนบ้าอะไรเปิดหาคู่ SR วะไม่ใช่ SSR นะกูต้องการ SR แล้วตอนเนี้ยแคนเดียกูได้มาแล้วอ่ะได้มาแล้วกู happy แล้วตอนเนี้ย แต่กูขอ SR ได้ไหม มาลุ้นกัน2ทีขอให้ multi นี้เป็น multi สุดท้ายนะครับมา ขอร้องนะขอร้องขอร้องขอร้องออกให้หน่อย ไอ้หลุด rate ดี โอ้โหมึง 2.4% จริงป่ะนี่กูถามจริง 2.4% จริงป่ะนี่มึงออกให้กูได้แล้ว ขอร้องจริงๆ มึงจะหลุด rate ทำไมวะตัวละคร SR กูถามจริงนะ มันไม่ได้ยากอะ 2.4 กูรู้ว่ามึงอยู่ในนั้นน่ะเนี่ยขอร้องนะจริงๆอย่าทำให้ผิดหวัง What ถามจริงเถอะนี่กูยังหลุด rate อีกเหรอ โอ้โหเฮีย จริงจังอ่ะมันหลุด rate แบบจริงจังเลยอ่ะ 0.8% มันออกง่ายกว่า 0.24 กูถามจริง
Hello.
และแมวมันมาอีกทีหนึ่งแล้วไง และ SSR มันแตกอีกตัวหนึ่งแล้วไง และจะออกใครอ่ะ เนี่ยมันออกอีกแล้วไง SSR อีกตัวหนึ่งเนี่ย มีหนึ่งตัวที่เป็น SR นะกูขอร้องจริงๆ โอ้ยหมูป่า หมูป่า กูไม่ต้องการมึง โอ้เรียบร้อย another one แคนเดีย2ตัวเอามาทำไมเนี่ย กูถามจริงเอาทำไมเนี่ย โอ้เปิดต่อนะครับ เฮ้ยถามจริงเหอะทำไมเปิดคู่หูมันได้ยากขนาดนี้วะนี่คือกูเปิดหา SR ไม่ใช่ SSR นะเว้ยมึงเข้าใจปะ ได้ SSR ปกติได้คือกูจบแล้วแต่แบบกูจะเปิดหา SR มึง เนี่ย3ทีเนี่ยจบนะขอให้จบตรงนี้นะ3ทีตรงนี้นะ มึงออกให้กูได้แล้วจริงๆ แค่นั้นแหละแม่งยากอะไรวะกูถามจริงแค่นั้นแหละจบนะครับ ก็เรียบร้อยได้คู่หูแคนเดียมา2ตัวเพื่ออะไรก็ไม่รู้แม่งงงเหลือเกิน เปิดเส้นทางก่อนแล้วกันนะครับผมซาร่าอ่ะ กดอันนี้เพิ่มนะครับ แล้วก็แคนเดีย
修行
คือตีทะลุเนาะแล้วก็สักอย่างหนึ่งนี่แหละใบ
厳しいの。
skill ก็น่าจะเอาไปใส่ให้ตัวละครโจมตีสีเขียวสักตัวหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่าใส่ให้ใครดีดิ ยูเรียเหรอ ยูเรียผมใส่หมาอยู่ใช่ไหม
さあ、私に訓練をつけてくれ。
หมาทำอะไรได้นะ หมาเพิ่มโจมตีเพิ่มความเสียหายที่สร้างเพิ่มขึ้น
頼んだぞ。
ก็ได้นะ ไม่แย่ไม่แย่ เอากวางมาใส่เลยแล้วกัน กวาง นี่ ก็น่าจะดีก็น่าจะดี ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องไปดูว่าใส่ให้ใครดีนะครับ ยัดเลย ผมมีเยอะมากไอ้สลามเวนเนี่ย เอาไปให้หมด มีเท่าไหร่กูให้ กูพร้อม และได้มาแถมอีกตัวนึงใช่ไหม น่าจะปั้นขึ้น ขั้นต่อไปได้เลยนะ หรือเปล่า เอาไม่ได้ คิดซ่อมไม่พอ ของขาดอีก โอ้ กดอัพไปรัวๆเลยนะครับผม ตอนนี้มานาฟ้าผมมีเหลือเฟือนะครับ EXP ผมก็เหลือเฟือ ตอนนี้ผม late game แล้ว จนของกูล้นแล้วเนี่ย อันนี้หาเพิ่มได้จากร้านค้าของวงกตนะครับ แลกเลยละกัน เพราะว่าใช้ เพราะว่าอยาก ไป ขั้นนี้ 50 เพราะว่าได้เปิดได้แถมอีกตัวหนึ่งมันพอบอกว่า ไม่รู้นะว่าเปิด1ตัวมันพอหรือเปล่า เดี๋ยวต้องเช็ค ผมก็จำไม่ได้ไง ว่ามันต้องเปิด copy กี่ตัวนะครับ โอเค copy 1ตัวมันได้เศษไม่พอเนาะ โอ้โห ยากอยู่ ยากอยู่ โอเค ไม่เป็นไร เปิดแค่นี้ก็พอแล้ว ก็รู้แล้วว่ามันโหดประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวนะ เอานี่ก่อน
さあ、トップを目指して特訓よ。
เสริมพลัง ไป ผมมีมานาฟ้าเยอะมาก เอาไปเลย อัพไปเลย เกมนี้บอกเลยว่าคู่หูแม่งเพิ่มพลังเยอะมากนะครับ คือจำเป็นต้องเปิดขนาดนั้นไหมคู่หู จำเป็นมาก ใครไม่เปิดคือแบบมันเล่นยากมากเกมนี้นะครับ คู่หูคือแบบหนึ่งในสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะครับในเกมนี้ ผมบอกให้เลยนะ จำเป็นมากๆเลย ไฮด้า โอเค งั้นอัพไฮด้าด้วย อัพไปก่อน ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวละคร คู่หู limited จะมาอยู่ในตู้ธรรมดาหรือเปล่า แต่ก็ต้องรอเวลาเนาะ น่าจะเอาเข้ามาทีหลังแหละ มันน่าจะเอาเข้ามานะครับ แต่น่าจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงเนาะ อันนี้ร้านค้าเขาวงกตไปเลยละกัน แลกมา เอา มึงแลกไป โอเค งั้นก็แค่นี้ก่อนละกันเนาะ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้
こ
แหม คนบ้าอะไรเปิดหาคู่ SR 2ตัวเสียเพชรไปเยอะเลยกว่าจะแม่งจะออกนะครับ ก็รอตู้หน้า ซึ่งตู้หน้าก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าเป็นตู้ตัวคอนของใครเนาะเพราะว่ามันอยู่ในอีเวนต์อะ ก็แสดงตัวให้เห็นแล้วว่าใครนะครับที่เป็นเพิ่มโบนัสอีก 30% อะเนี่ยคนเนี้ย รอคนนี้เข้าตู้มาเดี๋ยวผมมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่งนะครับผมก็รอแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวไปฟาร์มเพชรเพิ่มเคลียร์ด่านเพิ่มนะครับตอนนี้ผมยังติดด่าน20อยู่เลยแบบไม่เล่นไม่ผ่านหนึ่งสักทีหนึ่งนะครับเพราะว่า คือแม่งตีแรงมาก เนี่ยคือแบบโมลาน่าคือแบบเอาไม่ลงจริงๆตีแรงมากนะครับแบบฟันทีฟันทีกูหายและมีซานเดเลียคือแบบโอ้ยแม่งเอ้ยปวดหัวว่ะ ก็เดี๋ยวต้องลองว่ะใช่ เอ้ยลองเลยดีกว่าผมมีกวางแล้วนี่หว่าใช่ผมมีกวางแล้ว ผมมีกวางสามารถป้าย skill ได้นะครับ ทีมนี้แหละใช่เดี๋ยวเอามารู้ก่อนเอานี้เข้านะครับเพราะชนะทาง
私がお守りします。
อันนี้เอาออกนะครับผมเอาใส่มิโคโตะเข้าไปแทนเพราะชนะทางเนาะ แล้วก็หลีกทางหลีกทางหลีกทาง มาอย่างนี้ โอเค ลองดูแล้วกันผมใส่ น้องแว่นมาเพื่อแช่แข็งนะครับผมถ้าแช่แข็งติดคือสุดยอดมาก เดี๋ยวขอกด auto phase แรกก่อน phase แรกผมกด auto ไปเลยเดี๋ยว phase 2ผมเล่นมือ
วันนี้อากาศดีจังเลย
auto ไปเลย auto ไปเลย
行きます。
เดี๋ยว phase 2กูเล่นมือให้
トレーニングの成果、今こそ発揮するのです。ご神託じゃ。
กวางแทงเนี่ย ฟัน เสียเลือดแปะฉีกน้ำแข็งกัด ฟัน เพิ่มพลังนะครับอ่ะ บัฟ อันตีบึ้งเสียเลือด
せい、
แช่แข็งไป
凍ってください。ここから先は通しません。
ฟรีซเรียบร้อย
フローズンジャッジメント。
โอเค phase แรกง่ายๆแหละกด auto ได้เลยเดี๋ยว phase 2กูเล่นมือเพราะว่ายาก ฟันแทง อุ้ยกวางแทงแรงอยู่นะ ฟันนะครับ
อย่ามายุ่งกับเหล่านักเรียนที่รักความสงบสุขนะ
邪魔です。
แข็งน้ำแข็งกัดนะครับ ฮิว
รวบรวมพลังแห่งผืนน้ำ
โบ้ง ไม่ตายวะไม่อะไรนั่นโดนน้ำแข็งกัดตายวะ ไม่ตายวะโถยเสีย turn ฟรีไม่เป็นไร ยังไงด่านบอสมันก็ให้11 turn ถึง12 turn นะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ โอ้ ulti กูเสียอีกโอเคมาเล่นมือดีกว่า ถึงเวลาเล่นมือแล้ว
妖精持つ敵2体が現れます。
มา เอาน้องโนระเดี๋ยวกด speed 1โนระใส่นี่ speed 2ก็ได้ แล้วก็ freeze ไปเลยนะครับ
裁きを下します。
freeze ไม่ติดครับเหลือเชื่อเลยฮะ ฟัน แทงนะครับ ลดป้องกันอีก แล้วก็เอาโซเนีย ไม่ใช่โซเนียดิเอริกะ ไหวแล้วแหละน่าจะได้อยู่
魔女の力をお見せしましょう。魔女の力をお見せしましょう。
ตัดอะไรที่ยังไม่ ulti อ่ะคือผมไหวเว้ย เอริกะสงกรานต์แทงไปเลย
ดาบแห่งผืนน้ำ
บับ 34,000 บับ skill 2
พลังแห่งผืนน้ำ
พ่น
邪魔です。
แปะ ตายปะวะ น่าเอาตายไปเลยดีกว่า ผมตายปะวะ ตาย แต่มันมีคืนชีพใช่ มีชุบ1ที
どうですか？
แต่ตอนนี้ action หายไปแล้วนะถ้ามันตายใช่
研究の糧にしてください。
ถ้าตายปุ๊บ action หายไปเลย โอเคมาต่อ เดี๋ยวเปิดโล่ก่อน ต้องมีโล่ต้องมีโล่ไม่งั้นกัน
トレーニングの成果、
ผมอาจจะเตียกได้
今こそ発揮するのです。
เปิดโล่แล้วโนละ เอริกะฟันกับอันนี้ฟันแม่งเฮ้ย ไหวป่ะวะไม่รู้ลองดู แทงไปเลยเหรอ แทงไปเลย
แห่งผืนน้ำ
หรือว่ามันต้องฆ่าพร้อมกันผมไม่ชัวร์ว่ะ
スライム爆弾
เริ่มคิดละกูว่าฆ่าพร้อมกันชัวร์ โอเคงั้นเอาใหม่
どうですか？
ถ้าฆ่าพร้อมกันภายใน1 turn กูทำได้นะเว้ยแต่ต้องลองอยู่
気を抜くな。
ulti
蹴散れグレンケ
อันนี้ ulti ไปเลย
これが同志の恵みじゃ。はっ、こうしてください。
ฆ่าพร้อมกันชัวร์แน่เลยกูว่า
ここから先は通しません。
โอเค ถ้าฆ่าไม่พร้อมกันคือแม่งไม่ตายนะ
フローズンジャッジメント。
無駄ですよ。魔女の力をお見せしましょう。
ulti มาแล้ว ยัง
เราทำได้แน่
邪魔です。
切り裂く。蹴散れグレンケ。
โอเค turn หน้าน่าจะได้อยู่เดี๋ยวฮิวก่อน
ご神託じゃ。スライム爆弾です。
魔女の力をお見せしましょう。
ごめんね。スカーレットサイト。
ชนะแล้วปะ
นี่แน่
เออไหวเรียบร้อย
อย่ามายุ่งกับเหล่านักเรียนที่รักความสงบสุขนะ
โอ้ ก็ง่ายนี่หว่ากูติดอะไรของกูวะกูก็งงโถ่เอ้ย อ่ะน่าจะชิลแล้วหลังจากนี้นะครับ งงเลยกูติดอะไรของกูวะแม่งเลยแม่ง
終わりましたね。
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเล่น auto แล้วแม่งไม่เล่นไม่ผ่านวะอ๋อแม่งตักฆ่าแล้วแม่งชุบฆ่าแล้วแม่งชุบฆ่าแล้วแม่งชุบนี่เองโอเคงั้นสบายละแต่เดี๋ยวผมต้องไปเล่นเคลียร์ดาวด่าน12นะครับเพราะว่ากับด่าน10แม่งด่าน9ด้วยแม่งคือตีแรงมากไอ้พวก assassin แม่งคือแบบเอาไล่แทงกูโหดมากนะครับ อ่ะประมาณนี้ก่อนเอาแล้วกันในคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ไปเล่นหลังไมค์เอาแล้วกันนะครับผมแม่งต้องเล่นมือจริงว่ะเกมนี้บ้านหนาไม่เล่นมือคือแม่งไม่ได้นะเว้ยแม่งยากจริง อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเช็คก่อนจะได้โชว์ทีมนะครับ ผมเล่นได้หรือยังหรืออีกไม่พอดีเอาไม่พอโอเคก็ใช้ทีมที่ผมพูดไปตอนแรกแล้วกันนะจะ ก็หาตัวละครที่ชนะสีไปสู้นะครับผมก็ตามนั้นนะครับอ่ะ
闘志というのは戦慄の森で。
มาเปลี่ยนปึ๊บเอาใครออกดีนี่ละกันเนาะ อ่ะมา background ผมขอเป็นห้องเรียน อ่ะ
バルキリ私のアシスタントのアリスは
โอเคนะครับผมท่านผู้ชม งั้นก็มาสำหรับคลิปนี้นะ
車椅子の移動から
ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
身の回りの世話、それに戦闘まで大喜。